กล้วยน้ำว้านะครับเรียกได้ว่าทุกคนเนี่ยต้องเคยกินมาตั้งแต่เด็กยันโตเลยทีเดียวนะครับแล้วเวลาอยากกินกล้วยน้ำว้าเนี่ยเป็นไหมครับต้องไปซื้อทีนะซื้อมาเป็นหวีเลยไม่มีแบ่งขายแบบกล้วยหอมที่แบบเป็นลูกเป็นลูกสุดท้ายนะยังไม่ทันไรเลยกินไม่ทันอย่าทิ้งนะครับกล้วยน้ำว้าแบบนี้เหมาะมากๆที่จะเอามาทำเป็นคัพเค้กแบบกินแล้วแบบมันฟินเลยอะอยากรู้ใช่ไหมครับว่าอร่อยขนาดไหนเดี๋ยวไปทำกันเลย คัพเค้กกล้วยน้ำว้านะครับอย่างชื่ออย่างบอกแล้วปกติเรากินกล้วยน้ำว้าเนี่ยเต็มหวีใช่ไหมกินไปกินมาเหลือครึ่งหวีกินไม่ไหวแล้วอะมันเยอะอะเราก็จะเหลือหวีประมาณเนี้ยตลอดเลยอะเพราะฉะนั้นวันนี้แหละเราจะเอามาทำเป็นคัพเค้กกล้วยน้ำว้ากันนะเริ่มต้นเลยนะครับเพื่อนๆตั้งเตาอบไว้เลยอุ่นไว้ล่วงหน้า180 องศานะครับอย่างน้อยเนี่ย ตั้งเตาอบไว้15 นาทีพอจะเริ่มทำปุ๊บอุ่นเตาอบไว้ก่อนเนาะขั้นต้นเราต้องเตรียมส่วนผสมกล้วยของเรา ใช้กล้วย5ลูกนะครับสูตรนี้ใช้กล้วย5ลูกเราก็ทำการปอกกล้วยถ้ามีจุดอะไรดำๆเราก็สามารถที่จะเฉือนออกได้ใส่ไปเลย ง่ายๆเราแบบทำง่ายๆ แล้วก็เราจะปั่นกับซาวครีมนะครับใช้ซาวครีม95 กรัม ซาวครีมนะครับจะเป็นตัวช่วยทำให้เนื้อเค้กเรานุ่มนุ่มนวลมากปั่นเลย เนียนละเอียดแล้วปิดเลยนะครับร่อนแป้งนะครับใช้แป้งเค้ก215 กรัมเป๊ะสุดๆใส่เบกกิ้งโซดาไปด้วยครับ1ช้อนชาตามด้วยเกลือเลย1ช้อนชา ลูกจันทร์ป่น1/4ช้อนชาร่อนทุกอย่างให้เข้ากัน ร่อนเสร็จแล้วตอนนี้ของแห้งเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือแต่ว่าเราจะมาตีของเหลวกันน้ำตาลทรายแดงนะครับ90 กรัมใส่ไปโอ้โหเป็นก้อนเลยนี่น้ำตาลทราย180 กรัมนะครับใส่ไป เราจะตีน้ำตาลกับเนยนะครับเนยเราใช้113 กรัมนะครับหั่นเป็นลูกเต๋าอย่างเงี้ยเตรียมเอาไว้เลย ค่อยๆตีน้ำตาลกับเนยให้เข้ากันเราจะตีไข่ใส่ในชามในอ่างเนี่ย2 ฟองเตรียมเอาไว้นะครับ ใส่กลิ่นวานิลาไปเลย1ช้อนชาเตรียมไว้ ตีส่วนผสมไข่กับกลิ่นวานิลา จากนั้นก็มาตีเนยกันเลยดีกว่าเราใช้ตัวเครื่องตีมือเนี่ย กระทุ้งเนี่ย ให้เนยเขาค่อยๆผสมกันกับตัวน้ำตาลก่อน เพราะไม่งั้นมันจะฟุ้งจากนั้นเราก็ปั่นเลยนะครับ เมื่อเราตีแล้วนะครับสังเกตว่าเนยกับน้ำตาลมันจะผสมกันเป็นเนื้อเดียวนะครับจะไม่มีแบบก้อนเนยสีอ่อนๆเลยนะครับนี่จากนั้นใส่ไข่ลงไปเลยที่เราตีกับตัวกลิ่นวานิลาไว้ แล้วก็ตีผสมแค่พอเข้ากัน เนียนเลยอะ ลักษณะที่ได้นะครับก็จะสีอ่อนขึ้นแล้วก็ มีความเป็นแบบครีมมากขึ้น จากนั้น เราจะผัดกันใส่ระหว่างของแห้งตัวนี้นะครับกับตัวกล้วยปั่นสลับกันไปโดยที่เริ่มต้นด้วยของแห้งก่อนแบ่งของแห้งเป็น3ส่วน เข้ากันดีแล้วก็เติมกล้วยลงไป แล้วก็ เดี๋ยวจะเติมแป้งลงไปอีก นี่แล้วเราก็ใส่ตัว กล้วยปั่นให้หมดปั่นให้เข้ากัน สุดท้ายท้ายสุดนี่เลยแป้งสุดท้ายลงไปเลย นี่นะครับ texture ก็จะค่อนข้างที่จะแบบเหนียวหนืดๆนิดนึงสองส่วนสุดท้ายที่เราจะใส่ก่อนนำไปอบนะครับก็คือเม็ดมะม่วงหิมพานต์นั่นเองแล้วก็ช็อกโกแลตนะครับเม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่ใช้นะครับเอาไปอบก่อนแล้วจากนั้นเราก็จะมาสับ พอหยาบให้มันมี texture เวลาเรากัดเข้าไปในตัวคัพเค้กของเรา เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ใส่ผสมลงไปเลย จากนั้นนะครับดาร์กช็อกโกแลตของเราเลือกช็อกโกแลตที่เราชอบมาเลยนะครับวิธีการก็คือว่าเราจะทำแบบนี้ นี่แล้วก็สับต่อ <laughs> เมื่อกี้ทำเท่ไปงั้นเองทำงานกับช็อกโกแลตต้องเร็วหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะละลาย เก็บไว้สำหรับโรยหน้าส่วนหนึ่งนะครับที่เหลือก็ ซัดเลย จากนั้นนะครับนี่ตะล่อมให้เข้ากันได้เลย ใครมีเขาเรียกว่าอะไรถ้วยคัพเค้กอยากใช้ได้เลยหรือว่าใครไม่มีนะครับมีกระดาษไขแค่นี้ก็สามารถทำเป็นถ้วยคัพเค้กได้ละใช้แค่นี้เองวางปุ๊บวางเนี่ยกดลงไป แค่นี้นะครับก็กลายเป็นถ้วยคัพเค้กเก๋ๆได้ละใช้ตัวที่ตักไอติมแบบนี้นะครับหย่อนลงไปตรงกลาง นี่ ทำอย่างนี้นะครับทุกหลุมเลยแล้วก็มันจะได้ประมาณทั้งเนี่ย15 ครับ พอเสร็จแล้วนะครับใช้ไม้อย่างเงี้ย เกลี่ยคนให้เขาแบบพอดีกันเท่ากัน สุดท้ายเลยเราจะตกแต่งหน้าด้วย เม็ดมะม่วงนิดๆหน่อยๆเนาะแล้วก็ ช็อกโกแลตที่อุตส่าห์ จิ้มลงไปเลยครับ เสร็จแล้วนะครับอย่ารอช้าเข้าเตาอบ 25 นาทีไฟ 180 องศาอย่างที่บอกอุ่นเตาอบไปล่วงหน้านะครับไป 25 นาทีเดี๋ยวเจอกัน ได้เวลาแล้ว ชบโอ้โห เอามาพักให้เขาเย็นตัวก่อนอ๋อเพื่อความชัวร์นะครับเทสด้วยโดยการที่เอาไม้จิ้มลูกชิ้นอย่างเงี้ยนะครับจิ้มลงไปดึงขึ้นมาปุ๊บสะอาดเอี่ยมแบบนี้แปลว่าสุกแล้ว ตอนนี้นะครับคัพเค้กกล้วยน้ำว้าของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับใครเคยกินตอนอบใหม่ๆบ้างร้อนๆนะถ้าซื้อกินไม่มีทางได้กินแบบนี้นะครับ แค่เห็นก็ฟินแล้ว นุ่มมากนะครับ เนื้อสัมผัสของช็อกโกแลต กับเนื้อเค้กมันแบบมันไปได้ดีมากอะเนื้อเค้กเนี่ยหวานจริงๆมันมี texture ของถั่วเม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่เราใส่เข้าไป ให้ความกรึบๆกรอบๆนะโอ้โหมาเดี๋ยวไปจัดจานกันเลย เท่านี้นะครับคัพเค้กกล้วยน้ำว้าของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับไม่เหลือความหง่อมของกล้วยอีกต่อไปนะครับไปเสิร์ฟกันเลย จานสุดท้ายมาเปลี่ยนขนมปังที่เหลืออยู่ให้เป็นเมนูแปลกใหม่ไม่จำเจอย่างเมนูพุดดิ้งขนมปังแครนเบอรี่กันหน้าตาเก๋ไก๋แบบนี้ต่อให้กินทุกวันก็ไม่เบื่ออย่างแน่นอน